Learn and Fun with Wizard Podcast ที่จะแบ่งปันเทคนิคการดีไซน์ออกแบบสื่อการเรียนรู้และบอร์ดเกม หรือแชร์ประสบการณ์ต่างๆให้สนุกและง่ายแค่ฟังก็ได้ความรู้
สวัสดีวันศุกร์ค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปหนึ่งอาทิตย์ อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อ Craft Board กับพี่เอ็กซ์ค่ะ
พี่เอคะคำว่า Craft Board Journey อะค่ะในสำหรับบอร์ดเกมอะค่ะมันคืออะไรเหรอคะช่วยอธิบายคำว่า Craft Board หน่อยได้ไหมคะ
Craft Board เนี่ยมันเป็นการเล่นคำแหละ โดยการเอาคำว่า craft กับคำว่า board มารวมกัน เพื่อจะแบบเป็นคอนเซปต์ของของบอร์ดเกมที่เราอยากจะนำเสนอว่ามันสามารถทำได้เนาะ หลักๆเนี่ยมันก็คืองานบอร์ดเกมอะที่มันไม่ได้เป็นแบบการผลิตแบบรูปแบบของอุตสาหกรรมหรืองาน mass ที่มันต้องแบบโรงงาน คือคำคำว่า craft เนี่ยมันก็คือคำว่ากับพวกงานหัตถกรรม งานฝีมือ งานที่แบบเราผู้ผู้ผลิตทำเองอะไรเงี้ยครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็เขาเรียกไงเหมือนกับตามมีตามเกิดเท่าที่แบบเราจะทำได้เนาะมันไม่ได้แบบใช้โรงงานผลิต เพราะงั้นมันก็จะมีเสน่ห์ในอีกลักษณะหนึ่ง เช่นแบบพวกหนังสือทำมือ พวกงานต่างๆมือ ผู้ผลิตทำเอง แต่บอร์ดเกมก็เป็นบอร์ดเกม สำหรับเราอะ craft board มันก็คือรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่นักออกแบบสามารถนำเสนอไอเดียของเราเองออกมาได้ มันมีคุณค่าในเชิงความสดของไอเดียมากๆ มันมีคุณค่าในเชิงของความเป็นผลงานจากดีไซเนอร์ แล้วก็มันกลายเป็นว่ามันเปิดโอกาสแล้วกันทำให้หลายๆไอเดียของบอร์ดเกมมันสามารถแบบถูกเผยแพร่ออกมาได้ ไม่ได้จำกัดว่า โอ้ จะคุ้มไหมในการทำอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเป็นคอนเซปต์ที่เราอยากทำ craft board ขึ้นมาเพื่อเหมือนกับเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้ออกแบบสามารถเผยแพร่มาได้
อ่าถ้าอย่างเป็น craft board อะค่ะเหมาะสำหรับกลุ่มผู้ขายแบบไหนเหรอคะแบบผู้ขายรายใหญ่หรือว่าเป็นรายย่อยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบผลิตขายเองเป็น limited
มันจะเหมาะกับกลุ่มแบบ Self Publishing ก็คือดีไซเนอร์ขายเอง คนที่มีไอเดียอยากจะขายอะครับ ไม่แน่ใจว่าคุ้นเคยกับพวกหนังสือทำมือหรือว่าแบบพวกงานไม่รู้นะ อันนี้เราเหมือนกับเราเราเติบโตมากับพวกงาน Fat อะ แบบว่ามันมีงานแบบว่าคนทำหนังสือเขียนเองพิมพ์เองแบบไม่กี่ชิ้น แล้วก็เอามาวางขายเพื่อแบบโชว์ผลงาน ถามว่าได้กำไรแบบปึ้งปั้งอะไรไหม มันไม่ใช่ แต่ว่ามันมองว่าตลาดอะมันเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนไอเดีย พื้นที่ที่ทำให้ผลงานของเรา คนถ้ามันมีคนที่ชื่นชอบอะไรเหมือนๆกัน มันได้มาเจอกัน แล้วมันทำให้แบบอุตสาหกรรมนี้มันมันมีการพัฒนาขึ้น เพราะมันเกิดการแลกเปลี่ยน ถามว่าเหมาะกับคนกลุ่มไหน คนที่แบบมี passion หรือคนที่มีแบบ เออ เรามีเกมอะ เราอยากจะแบบแลกเปลี่ยนกัน คุณค่าอีกด้านหนึ่งความเป็นแบบ limited พองาน craft เนาะ เราไม่จำเป็นต้องทำเยอะ พอทำไม่เยอะปุ๊บ เราก็ขายออกมา ของมันก็มีจำกัดแล้วกัน เพราะว่าเราไม่ได้แปลว่าเราต้องแบบทำให้เกิน demand ความต้องการในตลาดไง เราก็ทำเท่าที่ทำไหวอะ อืม ก็เลยกลายเป็นของ limited โดยปริยายอย่างงี้
อ่าถ้าเป็นอย่างของต่างประเทศก็จะมี craft board เหมือนกันใช่ไหมคะ
แล้วก็ได้มาติดตามก็จะเจอว่า เออ เขามีวิธีการทำขายที่แบบค่อนข้างที่จะเฉพาะทางแล้วกัน คือไม่ได้เหมือนกับแบบค่ายใหญ่ๆที่ทำแบบ โอ้ พิมพ์ทีละเป็นหมื่นขายทั่วโลกอะไรเงี้ย เจ้านี้เขาเหมือนกับเขาทำจำนวนไม่เยอะอะ Chameleon อันเนี้ยเราไปเสิร์ชดูแบบว่า เฮ้ย เขาทำ อาจจะไม่ใช่เกมดังอะไรนะ แต่เขาก็ทำมาแค่ ยี่สิบ กล่องแบบที่ปอนบอกเลย ทำแบบแค่ ยี่สิบ กล่องเท่านั้นน่ะ แล้วก็เอา แล้วก็เอา เอาปริ้นแล้วก็ไม่ทำเพิ่ม จบ เลิกทำ <chuckles> แค่นี้เลย ก็ ก็มีแบบนี้เหมือนกันนะ หรือว่าบางเกมเขาก็ทำทีละ ทีละนิดขาย ทำทีละนิดขายอะไรอย่างงี้ อันนี้เราไม่แน่ใจ เพราะแต่ว่าเคยได้ยินมาว่าอย่าง Food Chain เขาก็เริ่มตอนเริ่มต้นเขาก็ทำทีละไม่เยอะนะ อืม จนตอนนี้แบบเกม เกมดังระเบิดระเบ้อ เคสของนักออกแบบของเกม Food Chain Magnate นะครับ ก็เปลี่ยนรูปแบบไป แต่ว่าตอนจุดเริ่มต้นน่ะ ก็เริ่มจากไม่จำเป็นต้องทำเยอะไง อืม อันนี้คือของแบบของเคสของ Food Chain
พอเป็นอย่างงี้ อารมณ์เหมือนแบบ Homemade ก็คือแบบทำเองกับมือทำได้ไม่เยอะ แต่ว่าทำด้วยแบบความใส่ใจ อย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึกแบบมีมูลค่ามาก ก็คือเหมือนแบบผู้ผลิตส่งตรงถึงผู้ซื้อเลย อย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างเกมของเนี่ยคุณฮิรันที่เชียงใหม่ Time Soon Board Game Studio ทำหลายเกมแล้วตอนนี้ก็แบบเนี่ยพัฒนาเป็นเกมนู้นเกมนี้เกมนั้น เหมือนกับงานอาร์ตก็สวยเป็นแบบงานอาร์ตที่เขาทำเองต่างๆ คือดูแล้วรู้ได้ได้ถึงความตั้งเขาเรียกได้ทั้งความตั้งใจทั้งแบบพอมันเป็นงานลักษณะเนี้ยมันเข้าถึงคือถ้าเป็นแฟนคลับดีไซเนอร์เราก็อยากจะซื้อเก็บอะเพราะว่ารู้สึกแบบมันเป็นงานของดีไซเนอร์เนี่ยครับแม้ว่าถึงของคนอื่นก็ก็ตามนะไม่จำเป็นต้องแบบงานสวยคือของคุณคุณฮิรันเขามาตรฐานสูงไงเขาทำได้ดีถึงมันเป็นแบบ demo ของคนอื่นที่เราชอบเงี้ยถ้ามันราคาแบบที่เราโอเคหรือว่าเฮ้ยมันดูน่าน่าซื้อเก็บคือซื้อเก็บก็ได้หรือว่าซื้อซื้อเป็นของของเราก็ได้เหมือนกัน
ถ้างั้นคำว่า อ่า พอจะทราบคร่าว ๆ ไหมคะว่า จุดเริ่มต้นของบอร์ด Craft Board อะค่ะ มันเริ่มมาจากตรงไหน ว่าอยู่ ๆ ก็แบบ เฮ้ย รู้ได้ไงว่ามี Craft Board อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะ เพราะอารมณ์เหมือนแบบมันเฉพาะจุดเลยอะค่ะ ถ้าไม่เล่นบอร์ดเกม แล้วไม่ติดตาม อ่า ผู้ผลิตบอร์ดเกม อย่างเงี้ย นักออกแบบ ก็ไม่มีทางรู้อะค่ะว่ามันมี Craft Board
คือคือจริงๆแล้ว Craft Board อะมันเป็นอาจจะเป็นคำที่เราพยายาม push ให้มันให้มันเป็นคำเฉพาะที่มันเกิดขึ้นมานะแต่ว่าการแบบ self publishing การที่แบบดีไซเนอร์ทำบอร์ดเกมเองขายเองอะไรต่างๆมันมีมานานแล้วนะมันก็มีมาก่อนเพราะว่าเหมือนกับว่าเออเกมเนี้ยลองเล่นแล้วเออดีแฮะอ่ะดีไซเนอร์ลองผลิตเองขายเองก่อนแล้วพอมันเห็นความเป็นไปได้ในการขยายตลาดอ่ะ Publisher อาจจะค่อยหยิบไปอาจจะคุ้นเคยมากกว่ากับการว่าเราเห็นเพราะว่าเราเห็นแบบเขาเรียกไงตลาดของบอร์ดเกมในไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเติบโตมาจากว่าการที่เรานำเข้าเกมเรามีเกมนู้นนี้นั้นเข้ามาใช่ไหมเราก็จะเห็นแบบเกมที่มาตรฐานแบบสำเร็จรูปออกมาเลย เพราะอย่างแบบที่ ที่เนี่ย อย่างของไต้หวันเนี่ยมันก็มีเป็น community ที่ดีไซเนอร์ทำเกมออกมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันไง การปล่อยของการขายของมันไม่ใช่แค่การหากำไรอะ มันเป็นพื้นที่ที่แลกเปลี่ยนไอเดียทำให้เราเห็นเข้าถึงไอเดียที่แบบทำให้เราเข้าถึงไอเดียที่น่าสนใจได้ไง มันไม่ใช่แค่แบบเราอยากจะทำเพื่อหาเงินนะ แต่ว่าบางทีเราไปเดิน เราไปงานเกมที่ขายเกม หรือว่าเราไปดูเกมที่เขาขายอะ เพื่อที่จะได้ไอเดีย หรือบางทีเราซื้อเกมมาเพราะเราชอบไอเดียของเขาแค่นั้นแหละ อะไรเงี้ย ไม่จำเป็นต้องเป็นเกมแบบคุณภาพแบบ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็ได้ จริงเรา เราอยาก อยากจะชวนมองแล้วกันว่า ไม่ได้แปลว่าแบบบอร์ดเกมที่แต่ละคนออกแบบมาเนี่ย มันจะต้องแบบมีรูปแบบเดียวในการนำเสนอกับ กับ อ่า Public อะ กับสาธารณะอะครับ มันแบบไม่จำเป็นต้องแบบรอผลิตจำนวนเยอะอย่างเดียว จริงๆแล้วมันมีช่องทางที่เราจะทำ ทำตลาดขนาดเล็ก ตลาดเฉพาะทางขึ้นมาเพื่อให้เป็นช่องทางที่เราจะแบบปล่อยของออกไปได้เหมือนกัน เพราะเอาตามตรงถ้าแบบใน ในตลาดของ ของไทยเองเงี้ย มันก็ไม่ได้ใหญ่มากซะจนแบบว่าเราต้องแบบ แล้วมันจะคุ้มค่ากับการลงทุนแบบความเสี่ยงตรงเหล่า เหล่านั้นน่ะ มัน มันเป็นสิ่งที่ถ้าเราต้องไปกังวลเราก็อาจจะออกแบบเกมเหนื่อยในการออกแบบเกมแล้ว เพราะมัวแต่ไปกังวลเรื่องจะทำไงจะขายยังไงจะอะไรเงี้ยครับ อยากให้ดีไซเนอร์แบบสามารถโฟกัสกับการออกแบบเกมดีๆได้ แล้วก็ทำตัวต้นแบบเกมออกมากัน แล้วก็สร้างตลาดตรงเนี้ย แบบว่าตลาดของทำมือเนี่ยให้มันออกมากันได้ การที่เรามีของออกมาเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าแบบมันจะเป็นแค่การเป็นจุดจบของ ของเกมเนาะ เหมือนแบบว่า เออ เรามีเกมขายแล้วมันจบ แต่การที่มีของออกมาเนี่ย จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น เพราะว่าของของเราเนี่ย มันสามารถสื่อสารไปได้ไกลกว่าตัวเราเองด้วยซ้ำ เช่น สมมุติว่าเกมของเราเนี่ย เรายังสามารถส่งไปให้ รีวิวเวอร์ ต่างประเทศดูได้ ส่งไปหรือเวลาจัดเล่นไปออกงานต่างๆเนี่ย พอเรามีของมี มีชิ้นงานต่างๆนะครับ ไปออกงานไปโชว์งานได้ แล้วก็ถ้าเขาชอบเขาซื้อติดไม้ติดมือไป ข้อดีของมันก็คือเขาจะจำมันได้ ไม่ใช่แบบว่าเล่นเกมนี้แล้วชอบแล้ว แล้วผ่านไป สาม เดือนแล้วลืม เพราะว่านึกคืออะไร รู้ว่าสนุกอะ แต่จำไม่ได้ว่ามันเล่นยังไง หรือว่าเขาคือใคร อย่างน้อยมีของติดไม้ติดมือกลับไปเป็นแบบชิ้นงาน เดโม กลับมาขาย ขายได้ก็ดี แต่ว่าถามว่าขายเพื่อเอากำไรหรือขนาดนั้นหรือเปล่า เราว่ามันไม่ใช่ point ของการทำ Craft Board ซะทีเดียวครับ มันเป็นเหมือนกับดึงคนที่มีความสนใจเหมือนๆกันให้มาเจอกัน ก็อยากจะเชิญชวนแหละครับว่าถ้าทำบอร์ดเกมและอยากจะให้แบบผลงานมันออกมา มันมีทางเลือกนี้อยู่ด้วยแล้วกันครับ อยากให้ลองทำกันเยอะๆ แล้วเรามาทำให้ community ของคนออกแบบเกมหรือคนที่สร้างสิ่งต่างๆเนี่ย มัน มันเกิดการแลกเปลี่ยนกันได้มากขึ้น หลากหลายมากขึ้น